สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Monsta Infinite ครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าปัจจุบันเขามีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเรื่องราวใหญ่ๆสำหรับคลิปนี้ก็คือ เรื่องของ skill ตัวละครครับ รายละเอียด detail จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวแล้วก็เล่าสรุปข่าวของตัวเกมเฉยๆครับ ยังไงฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ และทางช่อง Playalot ตอนนี้ก็มีระบบสมาชิกเพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการพูดคุยเรื่องเกม Nft การสอนเรื่องเกมครับ รวมไปถึงการไลฟ์ต่างๆนะ ใครสนใจสามารถไปติดตามได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกครับ เจ้า Monsta Infinite ครับ กลับมาทบทวนกันอีกที เพราะว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยอัปเดตกันมาหลายตอนกันแล้วนะ ปัจจุบันครับเขามีการอัปเดตเกี่ยวกับ skill ของตัวละคร ซึ่งย้อนกลับไปนะ ในเรื่องรายละเอียดของตัว Monsta เองครับ เขาจะมีตัวละครทั้งหมดก็คือ สาม เผ่าครับ ในแต่ละเผ่าจะแบ่งแยกย่อยออกเป็นอีก สาม คลาสนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาดูในเว็บไซต์ของ Monsta เขาจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะ อย่างเช่นในหน้าจอนะครับ เผ่าตัวไซบอร์กเนาะ ก็จะมี สาม ตัวครับ Prime Terminator แล้วก็ Alchemist ครับ อย่างตัว Elf ก็จะมี Golem Nightingale แล้วก็ Prophet นะครับ แล้วก็ตัว Orcs นะฮะ ก็มีอีก สาม ตัวเช่นเดียวกันครับ ระบบของเขาจะเป็นการเลือกการ์ดผสมกับการเรียงเพชรครับ ซึ่งข่าวแว่วมาว่ามินิเกมใกล้มาแล้วนะ ตัวมินิเกมนะครับ ซึ่งเขาน่าจะออกมาในรูปแบบของการเรียงเพชร ให้ทำการทดลองเล่นอยู่ แต่ยังไงรายละเอียด detail ก็ต้องรอกันอัปเดตกันอีกทีละ เมื่อปัจจุบันครับ คุณเข้ามาในเว็บไซต์ของ Monsta ใครที่มี Wallet แล้ว ใครที่ฟักไข่ซื้อตัวแล้วครับ ขั้นต้นนะ คุณก็จะดูในส่วนของส่วนประกอบต่างๆ หรือ Body Part ตัวละครนะครับ แต่ตอนนี้เขามี detail เรื่องตัวการ์ดของตัวละครให้ใครที่สนใจจะ mix หรือจะซื้อตัวละครแล้วก็ไปดู skill ต่างๆ สามารถดูได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการจัดเรียงการ์ดทั้ง normal card แล้วก็ legendary card ครับ อย่างในตัวนี้ก็คือเป็นตัว Prime ล่ะกลับไปดูในตัว description ของเราเนาะ ตัว Prime อยู่ที่ตัวคลาสไหนตัวนี้นะครับ เป็นตัวของไซบอร์กนะ ก็จะเด่นเรื่องความแข็งแกร่งกับตัวเลือด เรียกว่าง่ายๆก็คือสายแท้งนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีตัวนี้และจะอยากจะจัดเรียง คุณสามารถไปดูได้เลยฮะว่า skill ของเจ้า Prime ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ลองไปดูละว่าตัวละครที่คุณ breed มาได้มี skill ด้าน Legendary หรือเปล่านะครับ แล้วก็ skill ทางด้านของ normal card สามารถมา mix แล้วก็จับคู่อะไรกันได้บ้างเนาะ ตอนนี้เราจะไม่ให้ดูแต่ body part หรือตัวละครสวยงามแล้วล่ะ เราต้องไปดูกันขั้นตอนถึง skill ด้วยครับ เพราะตัวเกมจะมาในช่วงต้นปีหน้าแล้วฮะนะก็ใครที่มีตัวละครสะสมตัวละครไว้ก็สามารถไปเช็คดูตัวละครของคุณได้นะครับว่า skill เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เหมาะสมไหม จะสามารถมาจับคู่กันอย่างไรได้บ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก็เป็นแค่การอ่านเรื่อง detail หรือระบบต่างๆ เพื่อมา mix กันแหละฮะ แต่ระบบการเล่นจริงๆ ก็ต้องรอก่อนนะ ต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าบาง skill บางแบบที่เราคิดเอาไว้ อาจจะไม่เป็นแบบที่เราคิดก็ได้ครับ ถ้าตัวเกมมันออกมาจริงๆ แต่ก็ลองไปส่องๆดูแล้วกันครับ ก็ใครที่มี skill ตัว Legendary อาจจะขายได้แพง แต่ผมบอกแค่ว่าอาจจะนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวละครของคุณมีเป็น skill buff ทั้งหมด ไม่เป็น skill การโจมตีหรืออะไรเลย ก็อาจจะทำให้มันเข้า combo ไม่ได้ด้วยเหมือนกันครับ อ่ะแล้วไปดูตัวอัปเดตอีกต่อมาครับสำหรับ Monsta Army Event นะฮะ ซึ่งรางวัลสูงถึง หมื่น เหรียญ Monsta หรือเหรียญ Moni ของเขานั่นแหละครับ อีเวนต์นี้คืออะไร อีเวนต์นี้จริงๆแล้วอ่ามันเหมือนกับการที่เป็น mod หรือว่าเป็นแอดมินในการตอบคำถามนั่นแหละครับ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ใครสนใจเข้าร่วมเกี่ยวกับ Monsta Army นะ ทางเว็บไซต์เขามีบอกนะครับว่าให้ร่วมแจมใน Telegram เนาะทางตัวนี้เลย เพื่อรับข่าวสารเกี่ยวกับ Monsta ครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ไปทำการรับหน้าที่เป็นทีมงานของ Monsta ครับในการกำจัดข่าว FUD ต่างๆ หรือใครที่มาก่อกวนตามกลุ่มครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Telegram กลุ่มหลักหรือทาง Discord ฮะแล้วก็อัปเดตข่าวสารข้อมูลก็คือช่วยเหลือเหล่าแอดมินเหล่างานนั่นเองครับ ใครสนใจรายละเอียดตัวนี้นะ เข้ามาอ่านได้ใน Medium ของตัวเกมครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างเหมือนกันเนาะก็เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาเรียกว่าช่วยเหลือโปรเจกต์ที่คุณชอบแล้วกัน ประมาณนี้นะ และอัปเดตล่าสุดครับสำหรับเจ้า Mars กับ Monsta ครับ ตัวนี้เป็นตัว partner ของเขานะครับ เขาแจ้งมาว่าคุณสามารถ stake ยู เอส ดี เอ็ม ได้แล้วก็คือ ยู เอส ดี ใน Mars Economy นั่นเองนะครับ Mars Ecosystem นะครับ ก็เพื่อจะรับผลตอบแทนเป็นเหรียญ Moni นะครับ เริ่มแล้ววันที่ แปด ธันวาคมก็คือวันนี้นี่เองนะ ที่ผมทำการอัปเดตคลิปนะครับ ใครสนใจนะ ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปได้หรือใครที่เล่นในเว็บไซต์ของตัว Mars Ecosystem อยู่นะครับ ก็สามารถฝากเหรียญได้ ก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนหน้าก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญเบคแล้วนะ ใครที่ถือเอาไว้ก็สามารถไปฝากเพื่อรับ Moni ได้เหมือนกัน และนี่คือสรุปข่าวสารปัจจุบันของตัว Monsta Infinite ครับ ใครที่มีเจ้าเหรียญ Moni ที่ bridge ไปในตัวของ Monsta Wallet รวมไปถึง เอส ที ที ปัจจุบันสามารถโอนย้ายกลับมาใน Binance Smart Chain หรือกระเป๋า MetaMask ของคุณได้แล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเนาะ การโอนย้ายเหมือนการโอนไปเลยครับ แต่สวนทางกัน และอย่าลืมไปกดเคลมด้วย ตอนนี้จะมีปัญหาอยู่ในเรื่องของ delay แปด ชั่วโมงนะครับ ก็ต้องทำใจกันตรงนี้ไว้ด้วยนะ เพราะว่าผมคิดว่าระบบของเขาอาจจะยังไม่เรียบร้อยครับ แต่เมื่อเกมเปิดน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้ก็คือความคาดหวังที่หวังเอาไว้ แต่ไม่รู้ทำได้จริงจะเป็นยังไงนะครับฝากไว้ที่นี่แล้วกันสำหรับ Monsta Infinite นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ